اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในยามเช้าแบบนี้ยามเช้าวันอาทิตย์สบายๆนะครับ ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้ากับรายการมุสลิมไทม์ครับท่านผู้ชมครับเวลายามเช้าตื่นมาแน่นอนพี่น้องมุสลิมทุกคนนั้นจะต้องละหมาดซุบฮีนะครับเป็นเวลาหนึ่งในห้าเวลาแต่พี่น้องประชาชนคนทั่วไปการตื่นเช้าก็เท่ากับว่าเราได้เปรียบนะครับในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้ววันนี้ครับในช่วงต้นนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาทีมงานของกองทุนซะกาตและการกุศลมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่ทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อสังคมมาโดยตลอดวันนี้เราจะมาฟังความรู้สึกของท่านประธานกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจากการทำงานในรอบปีที่ผ่านมา
ผมมีประสบการณ์จากสมัยอดีต ที่ ตระกูลตระกูลของผมนะฮะสมัยรุ่นกีและรุ่นย้อผมเนี่ย ก็ทำบุญอย่างเงี้ยมาตลอด ก็ได้ซึมซับเรื่อยมาโอ้โหผมเห็นแต่ละคนนะฮะ ที่เข้าไป <laughs> อย่างอย่างที่ เคยไปแถวแถว รู้สึกว่าบางบัวทองมั้ง ผมลงไปพื้นที่เนี่ยโอ้โหกว่าจะไปถึงเขาเนี่ย ต้องข้ามไอ้สมัยก่อนเนี่ยยังมีสะพานที่ไม่เป็นไม้กอไผ่อะต้องจับราวกันไปเดินข้ามนะฮะเดินราวกันไปข้ามมันจะไปถึงบ้านเนี่ย พอกว่าจะถึงเนี่ยไปเห็นบ้านเขาเนี่ยผมเห็นน้ำตาซึมเลย เขาจะก้าวขึ้นบ้านเนี่ยผมเนี่ยน้ำหนักคนเป็นคนน้ำหนักเยอะด้วยโดยใหญ่และร่างกายก็ไม่ค่อยขึ้นไปบันไดหักอ่ะ <laughs> ต้องควักเงินตัวเองว่าว่าทำบุญให้เขาอีกอ่ะเพราะว่าต้องไปทำไอ้บันไดใหม่ แล้วก็เห็นแล้วก็นึกว่าเออถ้าเราอัลลอฮ์ให้เรามีแล้วเนี่ย คือน่าจะช่วยเหลือกัน แล้วมันเป็นแบบอย่าง แล้วก็มันก็จะสังคมมันก็จะดีขึ้น ถ้าคนที่มีฐานะดีมาดูแล คนพื้นล่าง ที่เขาแย่ลงถ้าเป็นมุสลิมก็เปลี่ยนเงินสกาดนะ เพราะว่าศาสนาเราก็บังคับอยู่แล้ว ว่าถ้าท่านมีเกินจาก ที่ครอบครัวแล้วดูแลครอบครัวเรียบร้อยแล้วต้องแบ่งเป็นกองทุนสกาดเพื่อช่วยเหลือกัน
และอีกท่านหนึ่งของคณะทำงานที่ลงพื้นที่มาโดยตลอดด้วยความทุ่มเทเราจะไปฟังความรู้สึกของเขาครับ
ผมฮัจญีมูฮัมหมัดฟารุก วิริยกิจ หรือถ้าชื่อไทยก็จารึกวิริยกิจ จุดเริ่มต้นก็คือได้มาพบกับท่าน ท่านประเสริฐนะฮะท่านประเสริฐท่านชาคริตทางศูนย์กลางอิสลามนะฮะ แล้วก็ได้พบกับอาจารย์สเลบศรีเจริญก็ได้ไปฮัจญีกับอาจารย์สเลบศรีเจริญครั้งแรกเลยฮะปีสองพัน ก็เริ่มดังนั้นก็ปฏิบัติตนมาก็ ไปกับชมรมพิธีกรมุสลิมไปกับทางศูนย์กลางอิสลามแล้วก็ไปช่วยผู้ด้อยโอกาสเริ่มประมาณสิบกว่าปีแล้วครับเรามีความสุขทำงานเพื่อพ่อพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะว่าอัลลอฮ์ให้เราครบสมบูรณ์แล้วนะฮะ อัลลอฮ์ให้เรามีสุขภาพที่ดี นะฮะเรามีความสุขเราก็อยากจะเห็นคนอื่นที่ลำบากได้รับความช่วยเหลือนะฮะ คนยากจนที่เราไปดูเนี่ยนะฮะบางบางคนเนี่ยพิการพิการจริงๆนอนติดเตียงเลยบางคนฮะพิการหัวโตขนาดนี้บางคนตาบอดบางคน หมายถึงทำอะไรไม่ได้เลยพูดไม่ได้เป็นใบ้ก็มีอะไรก็มีแล้วก็คนยากจนเยอะฮะ แล้วก็เราก็มีสกาดของเราตัวเราเองคือเราทำงานเพื่อกองทุนสกาดของศูนย์กลางอิสลามสกาดที่เราของเราก็มีอยู่ของครอบครัวครูเซนหรือเรียกิจของเราก็มีแล้วก็รวบรวมอันสกาดเนี่ย ไปมอบให้ด้วยผมก็มอบข้าวสารให้ ตั้งแต่แรกแล้วฮะกับคนที่ยากจนที่น่าสงสารนะครับเพราะว่ามีมากมายครับแล้วเราเราเราไปหลายๆที่ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพฮะ ไปทั่วหลายๆจังหวัดแล้วนะฮะฮะที่ยากลำบากครับเราก็ไปร่วมกันแล้วเราก็มีความสุขที่เราทำ เพื่อเราตาลาครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับที่เรามีเงินซะกาตประจำปีนะฮะ นะฮะ สองจุดห้า ตามหลักศาสนาอิสลามเงินซะกาตสำคัญที่สุดนะฮะเป็นเงินของอัลลอฮ์นะฮะธนาคารของอัลลอฮ์นะ ฮะ เนี่ย สองจุดห้า เนี่ยถ้าเรามีเงินซะกาตเราก็แบ่งออกมาออกซะกาตช่วยยากคนยากคนจนนะฮะนอกจากนั้นที่เหลือก็เป็นซะดะกอฮ์ยาริยะห์สร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนสอนศาสนาช่วยคนยากคนจนก็เป็นซะดะกอฮ์เป็นอย่างนะฮะแล้วก็ร่วมกันมาช่วยกันนะครับไปช่วยงานมัสยิดนะครับไปช่วยทำทำกองทุนซะกาตช่วย สังคมให้ให้ดีขึ้นนะครับคนที่ลำบากจะได้มี นะมีเงินมีทองมีอะไรได้ลงทุนฮะบางคนก็ได้เงินก้อนหนึ่งไปลงทุนทำอาชีพใหม่ นะฮะมีอาชีพแล้วก็อาชีพนี้ก็ได้เลี้ยงตัวครอบครัวต่อต่อไปครับ
นั่นคือความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการทุ่มเททำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดระยะหนึ่งปีที่ผ่านมา ช่วงห่วงใยด้วยใจรักต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเสมอมา สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในช่วงแวดวงมุสลิมเราได้ไปเรียนรู้และสัมผัสนะครับในภาคอีสานกันเราได้พบเห็นมัสยิดในภาคอีสานวันนี้เรายังอยู่กันที่อีสานนะครับเราจะไปที่มูลนิธิสันติธรรมที่นั่นครับในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ก็ที่มาที่ไปของมูลนิธิสันติ เพื่อการศึกษา เพื่อการสงเคราะห์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าภาคอีสานนั้น ยังไม่มีโรงเรียน สอนศาสนาที่เป็นรูปธรรม แม้แต่สักแห่งยังไม่มี พี่น้องมุสลิม เรียนรู้ศาสนา ก็ต้องส่งลูกหลาน ไปต่างจังหวัด ไปภาคกลางไปภาคใต้ นะครับบางคนก็ส่งไป ที่เชียงใหม่ นะครับ ก็เนื่องจากไม่มีโรงเรียน ก็เลย ทางมูลนิธิ สันติศึกษา นะครับ ก็เลยเห็นความสำคัญณตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง ทางเพื่อนบ้านของเรา พี่น้องมุสลิมสปป.ลาวนะครับ พอไปทางนู้น ก็ไม่ต่างกับพี่น้องมุสลิมภาคอีสาน คือไม่มีโรงเรียนเหมือนกัน ก็ยิ่งกว่า มุสลิมภาคอีสานด้วยซ้ำนะครับ ทางนู้นเนี่ย ไม่มีโรงเรียนและก็ไม่มีผู้รู้ด้วย มีสองมัสยิด ฝั่ง เวียงจันทร์นะครับ ลูกหลานมุสลิมฝั่งนู้นก็ไม่มีสถาบันการศึกษา ก็ต้องส่งลูกหลานมาเรียนฝั่งไทย พอมาเรียนฝั่งฝั่งไทยเนี่ยทางภาคอีสานก็ไม่มีก็จะต้องส่งลูกไปยังกรุงเทพไปยัง ไปไหนฮะภาคใต้ ส่งไปมาเลเซียก็มีส่งไปเรียนที่ กัมพูชาก็มี อันนี้ลูกหลานพี่น้องมุสลิม ลาวนะครับ ก็เลยเราเห็นความสำคัญณตรงนี้จะทำยังไงจะให้พี่น้องมุสลิมทางสปป.ลาวได้มาเรียนด้วยจะให้พี่น้องมุสลิมอีสานได้มาเรียนด้วย ก็เลยมาตั้งณตรงนี้เพื่อจะให้ความสะดวกทั้งสองพี่น้องมุสลิมอยู่ฝั่งลาวและก็ทางภาคอีสาน ผมเคย ถูกเชิญให้มาบรรยายพหุวัฒนธรรม ที่จังหวัดหนองคายนะครับจัดโดยวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายคือทางจังหวัดหนองคายก็ได้รู้จักเราว่าเรานี่มานะครับ ไม่เพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อที่จะพัฒนาสังคมจริงๆแล้วก็มาช่วยพี่น้องมุสลิมอยู่ในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา ผมอยู่ที่นี่ณตรงนี้นะครับจะเรียนให้กับพี่น้องว่า เราพหุวัฒนธรรมจริงๆฮะ มีทั้งสามศาสนาเลย หลักๆของประเทศเรานะครับณตรงนี้ ก็เรามุสลิมนะครับศาสนาอิสลาม หลังของเราที่นี่เนี่ยนะครับก็เป็นวัดฮะมีสองวัด วัดป่าและก็วัดสามัคคี นะครับ ด้านหน้าของเราตรงกันข้ามเยื้อนนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นของพี่น้องคริสเตียนนะครับโรงเรียนเส้นปอน เวลาเราจัดงานผมจะเรียนกับพี่น้องว่า เรานี่เชิญ นะครับให้กับพี่น้องต่างศาสนิกมาร่วมงานนะครับคือเราอยู่อย่างสันตินะครับอย่างเมตตากันเอื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับไม่ได้มีปัญหาดังที่พี่น้องเข้าใจว่า เออบางพื้นที่มีปัญหาศาสนาแต่จริงๆไม่ใช่ฮะ ศาสนาโดยเฉพาะศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาแห่งความเมตตา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในคัมภีร์กุรอานว่าอินนาอัรซัลวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน ฉันไม่ส่งสู่เจ้าอัลลอฮ์ ได้บอกในคัมภีร์กุรอาน อัลลอฮ์ไม่ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศาสดามุฮัมมัดซึ่งเป็นศาสดาท่านสุดท้ายนอกจากเพื่อให้ความเมตตาแก่สากลโลกจะบอกว่าศาสนาแห่งความเมตตา ศาสนาแห่ง อะ สันติภาพ ศาสนาแห่ง เอื้อกูล พัฒนานะครับไม่ใช่ศาสนาที่พี่น้องเข้าใจว่าเป็นศาสนาที่อะไรฮะ ดังที่รู้หรือสื่ออื่นๆไปนำเสนอทางที่ผิดแต่จริงๆแล้วศาสนาอิสลามเป็นศาสนา ที่ดีมากๆนะครับก็เรามีครับช่วง ช่วงซัมเมอร์อย่างนี้ช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนเราก็มีกิจกรรมหนึ่งนั่นคือเราจัดค่ายเยาวชน นะครับให้กับเด็กๆในพื้นที่ นะครับ ก็เด็กๆมาจากในพื้นที่นะครับและก็ต่างจังหวัดด้วยตอนนี้ก็เด็กที่กำลังอยู่ในค่ายอยู่ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบคนนะครับพร้อมกับครูพี่เลี้ยงด้วยก็ประมาณยี่สิบห้าคนทั้งหมดฮะ ทั้งชายและก็หญิง ครับนอกนอกจากนั้น มูลนิธิเนี่ยได้ตระหนักในเรื่องของพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องมุสลิมด้วยนะครับ และก็ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องมุสลิมเท่านั้นเราก็ ให้กับพี่น้องต่างศาสนิกด้วยนั่นคือการสร้างอาชีพเช่นด้านหน้าของเราพี่น้องจะเห็นฮะจะมี เอ่อจะมีโซม ร้านค้านะครับ ขายน้ำและก็ขายเอ่อ ไก่ไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นโครงการหนึ่งของมูลนิธิเพื่อจะให้พี่น้องมีงานทำ ส่งเสริมอาชีพ ก็นอกจากนั้นทางมูลนิธินะครับ สร้าง มัสยิด ก็หลายพื้นที่ในจังหวัดภาคอีสาน จุดไหนหรือจะจังหวัดไหนที่พี่น้องมุสลิมยังไม่มีมัสยิด ก็ทางมูลนิธิก็ช่วยช่วยประสานในเรื่องนี้ด้วยนะครับขอพี่น้องมุสลิมถ้าไม่มีมัสยิดเนี่ยในในจังหวัดของตัวเองหรือในในพื้นที่ของตัวเอง ในเมื่อถึงเวลาละหมาดโดยเฉพาะจะละหมาดวันศุกร์เนี่ยจะต้องเดินทางเป็นนับร้อยกิโลเลย ผมจะเรียนให้กับพี่น้องตรงนี้ว่าจะต้องเห็นใจให้กับพี่น้องมุสลิมด้วย เพราะว่าเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องปฏิบัติศาสนกิจนะครับ ไม่ใช่ว่าสร้างแล้วสร้างมัสยิดเนี่ย ตามใจชอบหรือว่า ตามอารมณ์ของของตัวเองไม่ใช่จะเรียนให้กับพี่น้องว่าเขา คือเป็นวิถีชีวิตโดยเฉพาะละหมาดวันศุกร์นั้นเป็นวาญิบนะครับเป็นภาคบังคับซึ่งเขาจะต้องละหมาด เช่นพี่น้อง บึงกาฬฮะก่อนหน้านี้พี่น้องเขายังไม่มีมัสยิดเลยนะครับ บึงกาฬมาหนองคายหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเขาจะต้องเดินทางมาละหมาดวันศุกร์ ที่มัสยิด หนองคายเนี่ยต้องเดินทางมาหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโล นะครับทุกศุกร์จะต้องมา ด้วยเหตุนี้นะครับทางมูลนิธิก็ เห็นใจ แล้วก็ให้ความสำคัญนะตรงนี้ก็เลย ร่วมกันนะครับสร้างมัสยิดที่จังหวัดบึงกาฬเป็นที่เรียบร้อยแต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีกระแสต่อต้านไม่ให้สร้างอะไรต่างๆนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับแล้วก็ขอบคุณต่อรัฐบาลที่เข้าใจ ต่อและให้ความสำคัญต่อพี่น้องมุสลิมและก็ให้ความเข้าใจให้กับ สังคมในพื้นที่
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ในเรื่องของการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การชม หรือแม้แต่การฟังนะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญทั้งสิ้น วันนี้อาจารย์ยาซิดนะครับยังอยู่กับเราครับในการให้ความรู้ในช่วงของวัลฮะดิษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอต้อนรับพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังนะครับรายการ อยู่ในขณะนี้นะครับในส่วนประเด็นเรื่องราวนะครับที่ผมอยากจะมานำเสนอนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของหลักการศรัทธาหกประการ ซึ่งพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ หลักศรัทธาหกประการนี้นะครับเป็นหลักที่สำคัญที่มุสลิมทุกคนนั้นจะต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนและก็ลึกซึ้งทั้งหกหลักการศรัทธานี้ซึ่งเราจะเข้าใจนะครับในหลักศรัทธานี้เนี่ยนะครับผ่านหะดีษบทหนึ่งที่เราจะรู้จักกันนะครับในชื่อว่าหะดีษจิบรีนซึ่งตอนหนึ่งพี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ตอบท่านจิบรีนเกี่ยวกับในเรื่องราวของหลักการอีหม่าน ท่านนบีบอกนะครับบอกว่าอันตุมินะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซูลิฮิวัลยามิลอาคิริ วะตุมินะบิลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิ หลักศรัทธาหกประการนี้นะครับประการแรกคือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์นะครับศรัทธาต่อบรรดากุตุบคัมภีร์ต่างๆนะครับของอัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลศรัทธาต่อวันกิยามะห์วัลอาคิเราะห์แล้วก็ศรัทธาในเรื่องราวของกอฎอกอดัรทั้งที่เป็นเรื่องที่ดีและเรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่ดี ซึ่งวันนี้พี่น้องครับใน อี พี นี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับหลักศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นสิ่งที่จะคอยเชื่อมโยงนะครับยึดโยงหัวใจของบ่าวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหลักการความเชื่อ ซึ่งในภาษาอาหรับพี่น้องครับเขาจะเรียกว่าอัตเตาฮีด หลักการศรัทธาหรือหลักความเชื่อ ในส่วนของคำนิยามนะครับในเหล่าบรรดาอุลามะได้ให้คำนิยามเอาไว้นะครับว่าหลักความเชื่อนั้นคือการอิฟรอดุลลอฮ์ การให้เอกภาพ กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเรื่องราวที่มีความเฉพาะเจาะเจาะเจาะจงนะครับมินัรรูบูบียะติในเรื่องราวของอัลรูบูบียะห์การที่เรานั้นจะต้องให้เอกภาพในเรื่องราวของความเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างผู้ทรงให้ริสกีผู้ทรงมีอำนาจนะครับในการที่จะให้ชีวิตทั้งเป็นแล้วก็ให้มีอำนาจในการที่จะให้นะครับชีวิตหนึ่งชีวิตใดนั้นสูญสิ้นลงไป แล้วก็ มีความเชื่อนะครับศรัทธาว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงบริหารกิจการทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา อันที่สองพี่น้องครับอัลอูลูฮียะห์การศรัทธาว่าอัลลอฮ์ นั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียวนะครับในการที่เรานั้นจะทำการอิบาดะห์ในการที่เรานั้นจะเคารพภักดีในการที่เรานั้นจะวิงวอนร้องขอในการที่เรานั้นจะขอความช่วยเหลือ นะครับเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นไม่สามารถที่เรานั้นจะให้การอิบาดะห์กับผู้หนึ่งผู้ใดหรือเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเสมอเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องราวของการอิบาดะห์ได้ซึ่งพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับหลักฐานที่เป็นประเด็น นะครับในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับอัลอูลูฮียะห์นะครับอัลรูบูบียะห์หรืออัสมาวะซิฟาตในลักษณะคุณลักษณะของอัลลอฮ์ในพระนามของอัลลอฮ์นั้นเราจะใช้หลักฐานนะครับด้วยกันนะครับเป็นหลักฐานที่เป็นนูซูซุลวะฮีก็คือเป็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับวะฮีวะฮีคืออะไรครับพี่น้องวะฮีคือสาร นะครับสารที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งวะฮีพี่น้องครับแบ่งออกเป็นสองประเภทตามหลักเหล่าบรรดาอุลามะได้แบ่งเอาไว้อันแรกคือวะฮีที่เป็นอัลกุรอาน เป็นดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเผยแพร่ในสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบัญญัติเอาไว้อันที่สองนะครับเป็นวะฮีที่ในเรื่องของคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการยืนยันนะครับที่ท่านนบีนั้นได้สอนในเรื่องของเตาฮีดในเรื่องของหลักศรัทธากับเรา นั่นคือในสิ่งที่เป็นประเด็นที่สองซึ่งพี่น้องครับ พี่น้องจำไว้ว่าในเรื่องราวของศาสนา ท่านนบีนั้นจะไม่พูด หรือท่านนบีนั้นจะไม่ประกาศสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกไป เว้นแต่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นวะฮีเป็นสารที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นซึ่งในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลนัจม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอกกับเราทั้งหลายนะครับบอกว่าวะมายังติกุอานินฮาวา แท้ที่จริงเขานั้นหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่พูดสิ่งใดด้วยกับสิ่งที่เป็นอารมณ์ อินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา นอกจากว่ามันนั้นจะเป็นวะฮีเป็นสารจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกประทานลงมาเท่านั้น ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับในตัฟซีรนะครับของท่านอิบนุกะซีรได้อธิบายในโองการนี้เอาไว้นะครับบอกว่าอินนามายะกูลูมาอุมิรบิฮี เมื่อท่านนบีนั้นถูกบัญชาใช้จากอัลลอฮ์ในเรื่องใดก็ตาม ยูบัลลิกุฮูอิลันนาซิกามิลันมุวัฟฟิรันท่านนบีจะพูดในสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไปด้วยกับความครบถ้วนด้วยกับความสมบูรณ์มินกอยริซิยาดะตินวะลานุกซอนินโดยที่ท่านนบีจะไม่ตัดหรือจะไม่เพิ่มเติมสิ่งต่างๆใดๆลงไปในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเด็ดขาดดังนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับผมอยากจะฝาก ถึงพี่น้องนะครับที่ได้รับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ นะครับให้เราทั้งหลายนั้นนะครับยึดโยงความเชื่อหลักศรัทธาของเรากับหลักศรัทธาที่มาจากอัลกุรอานหลักศรัทธาที่มาจากแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะสองสิ่งนี้พี่น้องครับมันจะไม่ทำให้ท่านมีความเข้าใจที่ผิดพลาดในเรื่องราวของการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในการเคารพภักดีต่อพระองค์ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
และนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนที่มีเงินทองไม่ว่ามากหรือน้อยถ้าหากว่าเขาคิดบริจาคให้กับคนยากจนหรือให้กับสังคม ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีสำหรับเขาทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์แต่ถ้าหากว่าเขามีเงินทองมากมายเขาเพียงแต่เก็บขี้เหนียวไม่บริจาคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กังวลอย่างยิ่งในโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงการซอดากอฮ์บริจาคทานนั้นจะช่วยดับความร้อนในกุโบร์สุสานให้แก่ผู้ที่บริจาคทานและแท้จริงผู้ศรัทธามั่นจะอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งร่มเงาการบริจาคทานของเขาในวันกิยามะห์โลกหน้าบันทึกโดยตอบรอนี